สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ ผมจะมารีวิว mod Minecraft นะ ที่เห็นรอบๆเนี้ยจะเห็นเป็นเกาะกลางทะเลนะ อันนี้เป็น mod lab ของผมนะ ซึ่งในนี้เต็มไปด้วย mod มากมาย ซึ่งผมยังไม่ได้สร้างอะยังโล่งโจ้งเลย และนี่เป็นเกาะกลางทะเลด้วยยังโล่งโจ้งเลยนะ ผมจะค่อยๆสร้างแลบแห่งนี้พร้อมกับ พร้อมกับ สอนวิธีการใช้ mod และรีวิว mod ต่างๆใน Minecraft ไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็ นอกจากผมจะสอนว่า รีวิวว่าในนี้มันมี mod อะไรบ้างนะ แล้วผมก็จะ หาวิธีทางใช้ประโยชน์จากมันใน Minecraft นะ นอกจากให้มันสนุกเฉยๆนะ เราสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง โอเคฮะ เริ่มกันเลย อันนี้จะเป็น mod ที่ผมจะรีวิวต่อไปนี้นะ จะเป็น mod Portal นะ ซึ่งคนสร้างแลบ เอ้ย สร้าง สร้าง mod ขึ้นมานะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Portal นะ เกม Portal เป็นเกม เอฟ พี เอส นะ ซึ่งถ้าใครเคยเล่นก็คงจะรู้จักกันดี จะเป็นเกม ไม่เชิงว่า เอฟ พี เอส อย่างเดียวดิ เอฟ พี เอส Puzzle นะ คือเราจะมีปืนกระบอกหนึ่ง ปืนกระบอกหนึ่งนะ สามารถ ยิงประตูได้สองประตูแล้ว และนั่นเป็น อาวุธเพียงอย่างเดียวของเราจนจบเกมเลยนะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้อันดับแรกเราจะต้อง craft portal gun ออกมาก่อน วิธี craft ก็คือ เอา redstone กับ lapis lazuli นะ ผสมกันเราจะได้ mysterious substance สารลึกลับนะ เสร็จแล้วเราก็มาวางตรงกลาง วางเพชรไปข้างหน้า วาง obsidian อย่างที่เห็นนะ แล้วก็วางเหล็ก เราก็จะได้ portal gun ออกมา ในเกมนะ ถ้าเกิด เนี่ย อันนี้ผมคลิกขวาอย่างเดียวนะ สำหรับในเกม Portal ครับ เมาส์ซ้ายเป็นสีหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินนะ เมาส์ขวาจะเป็นสีส้มอีกสีหนึ่ง แต่ว่าใน Minecraft ถ้าเกิด เราคลิกซ้าย มันจะขุดบล็อกนะ แต่ว่า เรามีวิธีทางแก้ปัญหาไว้แล้ว คนสร้าง mod เขา มีวิธีให้พวกเรามาคือ กดปุ่มตัว G นะ มันจะเปลี่ยนสีเห็นไหม สังเกตที่สีน้ำเงิน ส้ม น้ำเงิน ส้ม มันจะเปลี่ยนสีให้ฮะ แล้วก็เราก็ยิง portal อีกประตูหนึ่ง ยิง portal อีกประตูหนึ่ง ยิงประตูหนึ่งเข้าไปนะ ในเกม Portal เนี่ย เหมือนกันเลย เดินสีส้มทะลุสีน้ำเงิน เดินสีน้ำเงินเข้าทะลุสีส้ม สำหรับถ้าอยากจะ reset Portal ก็กดตัว R หาย ยิงใหม่ ตัว R หายนะ แล้วก็ <coughs> มีอย่างอื่นอีกก็คือ เดี๋ยวผมจะสอนไปทีเรื่อยๆกันแล้วกัน ก็คือไม่สิต้องวางงี้ เอ่อ redstone วางตรงกลาง แท่นวางเพาะปืน Portal นะ วางเอาไว้ วางเอาไว้ แล้วก็เราต้อง วาง Portal เอ้ย กดผิด แล้วก็สำหรับปืน Portal ที่ยิงประตูได้แค่สีเดียวนะ เราต้องการให้มันยิงสีอะไรสีเดียวล่ะ ถ้าสีส้มเราก็ต้องวาง redstone ให้มากกว่า lapis lazuli ถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงิน เราต้องวาง lapis lazuli ให้มากกว่า redstone นะ เราก็ได้สสารลึกลับออกมาอีกเหมือนกัน อันนี้ผมเอาสีน้ำเงินดีกว่า แล้วได้สสารลึกลับเช่นกัน วางไว้ วาง diamond ไว้ข้างหน้า ครับ เหมือน portal gun ธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็ได้ portal gun เชิงเดี่ยว อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวนะ คลิกขวาวางเอาไว้ เนี่ย portal gun เป็นบล็อกน่ารักมากเลย ถ้าเราให้พลังงาน redstone แกมัน มันจะยิงเอง แล้วก็หมุนนะ นี่ไง มันจะค่อยๆยิงไปรอบๆ ถ้าใครเล่น Portal คงจำได้ ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ ก็คง นึกไม่ออกฮะ โอเค เดี๋ยวผมเอา Portal นี้วางไว้แถวๆนี้ก่อนดีกว่า ในเกม Portal ฮะ ถ้าคนเล่นเดินเข้าไปใกล้ๆ มันจะหยิบ Portal Gun ขึ้นมา อันนี้เป็น Portal Gun สีน้ำเงินนะ วางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ทีนี้เรามาวางทำสีส้มกันบ้าง วาง redstone วาง lapis lazuli ไดมิส substance วางครับ นี่เราก็ได้ portal gun เชิงเดี่ยวสี สีส้มนะ วางไว้ที่เดิม มันก็จะยิงสีส้ม เนี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้ portal เชิงเดี่ยวสีส้ม กับไอ้สีน้ำเงินมารวมกันเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็น portal gun ซึ่งยิงได้สองสี นะ ปิดประตูก่อน โอเค แล้วก็ไอเทมตัวต่อไปนะ ผสม Mysterious Substance เหมือนเดิม Mysterious Substance แล้วก็วางเหล็กไว้ข้างๆ วางไว้ที่กำแพง คนสงสัยมันอาจจะมันว่ามันคืออะไรนะ อันนี้มันก็คือ เครื่องที่จะเปิด Portal โดยไม่ต้องใช้ โดยไม่ต้องใช้ปืนนะ ร้อยสาย redstone เข้าไปข้างหลังนี้นะ ผมจะดึงคันโยก ดู เนี่ย มันจะมีประตูโผล่ออกมา โผล่ออกมาเลย แล้วเราอาจจะเอาประตูอีกสีหนึ่งอ๋อ แล้วเราก็จะทำประตูอีกสีหนึ่ง ทำเหมือนเดิมอะโอ้ไม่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 ต้องทำ Mysterious Substance ก่อน ผสมกันไป นี่นะ แล้วก็วางเหล็กไว้ข้างๆ ขอบๆ นี่ แล้วก็ได้อีกอันหนึ่ง เราวางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้กันแล้วกัน ร้อย redstone เข้าไป อุ๊บ ไม่ใช่ดิ วางออกมา วางออกมา <coughs> โอเค แล้วเราก็วาง Portal Spawner ไปตรงนี้ โอ้ กระแสไฟฟ้าเข้ามันจะเป็นสีน้ำเงินพอดีนะฮะ เอาออกก่อนก่อน ปิดก่อน แล้วเราก็เปลี่ยนสี เนี่ย Portal Spawner set to orange อันนี้ก็เป็น blue ถ้าเกิดว่าเราเปิดปุ๊บ จะเป็นสีน้ำเงินและสี สีส้มพร้อมกันเลยนะ ก็เดินน้ำเงินออกส้ม เดินน้ำเงินออกส้ม เราก็ใช้เป็นประตูบ้านก็ได้นะ เปิดระบบประตูบ้าน แต่ปัญหาก็คือถ้าปิดแล้ว Portal มันไม่หายตามนะก็คงต้องใช้ Portal Spawner เปิดประตูใหม่ แล้วก็ หรือไม่ก็ถือ Portal Gun กดตัว R นะ ต่อไปเป็นวางทองไว้ตรงนี้ วาง redstone เอาไว้ แล้วก็เหล็ก อุ๊ฟ เหล็ก ได้เป็น High Energy Pellet Launcher แล้ว มันต้องใช้คู่กับไอ้ไอ้นี่ วางเหมือนกันแต่มี Obsidian ไว้ข้างบน แล้วก็วาง Redstone High Energy Pellet Catcher แล้ววางไว้ตรงนี้ <coughs> สำหรับใครที่เล่น Portal ก็คงรู้จักมันดีนะ เดี๋ยวเตียงอยู่ไหน วางเตียงก่อน save เอาไว้ เพราะว่างานนี้ต่อไปผมจะเสี่ยงตาย อ่ะ ตื่นตื่นเออ ตื่นละ เนี่ย ถ้าเกิดร้อยสาย redstone เข้าไปเปิดปุ๊บ จะมีก้อนสีน้ำเงิน เอ๊ะ สีกลมๆออกมาเนี่ย ก้อนสีส้มกลมๆออกมา ถ้าใครเล่น Portal ก็คงจำเสียงกันได้แล้วก็ รู้จักกันดีแล้วว่ามันคืออะไร อาทีนี้ผมจะเสี่ยงตายเข้าไปหามัน ตู้ม โดนมันแล้วก็ตายคาที่นะ respawn ใหม่ เอา saving chunk เอา <laughs> หลังจากที่โดน Energy Pellet ยิงตายไปฮะ <coughs> Error ต้องเข้ามาใหม่ นะ เดี๋ยวเสียงมันดัง ลบแป๊บหนึ่ง ลบเสียงหน่อย อ่า อ่า น่าจะได้ยินกันแล้วนะ ทีนี้มันยิง อ่ะ ปิดก่อน ปิดก่อน ผมจะวาง High Energy Pellet Catcher ไว้ข้างบนนะ มันจะรับก้อนพลังงานนั้นเข้าไป แล้วก็ปล่อยพลังงาน Redstone ออกมานะ อันนี้เป็นไอเทมรู้สึกเหมือนไม่มีประโยชน์แล้ว นอกจากเอาไว้เป็นปืนใหญ่ใช้ยิง creeper ออกมา ตอนมันล้อมบ้านเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก อันต่อไปอะไรดี อันต่อไปเป็นไอเทมที่ค่อนข้างเสี่ยงนะ ผมลองใส่อันนี้ก่อน ใส่ไอเทมอีกตัวหนึ่ง Heal Spring วางอีกอันหนึ่ง Heal Spring สองอันก็เป็น Advanced Knee Replacement นะ อันนี้ถ้าใครเคยเล่น Portal ก็รู้จักกันดีนะ เป็นของที่เชลใส่ ตัวเอกเรื่องใส่ โอเคฮะ วาง Advanced Knee Replacement ไว้ที่ตรงที่ใส่ตรงขา นี่ฮะ จะเห็นได้ว่าผมใส่มันแล้ว <coughs> โอเค อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยลดแรงกระแทกนะ แป๊บหนึ่ง ผมยิงขึ้นไปบนโน้นได้ไหม อันนั้นที่ผมเห็นที่เห็นนะ คือ drop down tower ที่ผมสร้างอยู่ เล็งดีๆ โอเค ติดอยู่บนนั้น เอากดผิด Drop Down Tower ฮะ ของลูวี่คุงฮะ ช่อง ไอ อาร์ พี จี แวะไปดูกันได้ ถ้าใครอยากรู้วิธีสร้างก็ไปดูกันได้ อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ผมจำไม่ได้ละ ยิงประตูส้มเข้าไป จะผมจะไปโผล่อยู่ข้างบนนู้นนะ อ่ะ ผมจะฆ่าตัวตาย ฮะ ไม่ตาย ทำไมผมไม่ตาย ผมใช้ Advanced Knee Replacement อยู่ฮะ ถ้าเกิดผมเอาสั้นๆพอละ เมื่อกี้ผมตายไปทีก็ error ไปทีละ อันนี้เอาไม่ต้องสูงมาก แค่นี้พอ โดดลงไป เอาเอฟเฟกต์มันยังอยู่นะ เอฟเฟกต์มันยังอยู่ เป็นไอเทมที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เอฟเฟกต์มันยังอยู่ ปกติโดด ผมจำได้ว่าต้องสูงกว่า สี่ถึงห้าบล็อกเนี่ยมั้ง ถึงจะเจ็บ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันยังอยู่ ผมเลยไม่เจ็บ อ่ะ อันต่อไปที่ผมจะสร้าง Obsidian Obsidian Glass Aerial Face Plate นะ ใครเล่น Portal รู้จักดีนะ Aerial Face Plate คืออะไร ผมมีพลั่วกับ Pickaxe ต่อค่อยมาดู เนี่ย อ่ะ เจ็บละ เจ็บละ ทีนี้เจ็บละ ทีนี้ลองใส่ Advanced Knee Replacement ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บ ไม่เป็นไร Aerial Face Plate นี้จะโยนทุกอย่าง ไม่ว่าเป็นเรามอนของ มันจะยิงไปหมด มันจะยิงทิ้งไปหมดนะ สำหรับใครที่จะให้มันเป็นปืนใหญ่ก็ได้อะวางผมเคยทำอยู่ ปืนใหญ่ ผมเซกบล็อกก่อน วาง redstone ไว้ตรงนี้ วาง redstone torch ไว้ตรงนี้ <coughs> ที เอ็น ที ฮะ วางไว้ตรงนี้ ยิงไปแล้ว เอาเฮ้ย เป็นหลุมเลย เออเป็นหลุมเลยนะฮะ เป็นปืนใหญ่ก็ได้ฮะ แต่ว่า <coughs> พอแค่นี้ก่อน ต่อไป ไอ ไอเรียลเฟสเพจนี้เราปรับแต่งได้ฮะ เราใช้ โอ้ ต้องคลิกขวา เนี่ยมันจะปรับแต่ง Added Face Page Horizontal Power is now set to zero Pickaxe จะใช้ปรับแรงทางแนวนอนนะ ดึงแรงทางแนวนอนนะ ส่วนพวกนี่จะใช้ปรับแรงทางแนวตั้ง ปรับไปสองสูงขึ้น ปรับไปสามสูงขึ้นอีก ปรับไปสี่สูงขึ้นอีก ปรับเป็นห้าสูงบรรลัยเลย อ่า ดึง โอเคฮะ มันเริ่มกึกละ โอเค อันนี้อย่าลืมนะ ปรับทางแนวนอนให้ใช้ pickaxe ปรับทางแนวตั้งให้ใช้พลั่ว นี่ ไอเทมต่อไปเอาอะไรดี นึกไม่ออก อ๋อ นึกออกละ เดี๋ยวผมเก็บปืนใหญ่นี่ก่อน อันต่อไป อะไรวะ อันต่อไป วางเหล็กให้เหมือนหมวกเนี่ย ยัดเลสโตนไว้ตรงกลาง ใส่ขามัน อ่า หน้าตาคุ้นๆ ใครเล่น Portal คงรู้จักแล้วนะมันคืออะไร ใครไม่เคยเล่น ผมจะโชว์ให้ดู วางไว้ ปุ๊บ อืม เหมือนเป็นหุ่นยนต์หน้าตาธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง มีเลเซอร์ยิงออกมาด้วย สวัสดีครับ
Activated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ยอย่าเลี้ยงกูดิ ตาย ไตเติ้ลเมนู Saving Chunk เอาอีกแล้ว ครับ หลังจากที่โดนไอ้ turret นี่ยิงไป อย่างที่เห็นนะ ไอ้ turret นี่มันคือ มันก็คือป้อมปืนนะ มีอะไรเดินผ่านมามันยิงหมดนะ creeper ผ่านมายิงหมด หมูผ่านมายิงหมด อากาศธาตุผ่านมาบางครั้งมันก็ยิงหมดเลย แต่วิธีจะเก็บมันง่ายๆอะกระโดดถีบ
I don't hate you.
นะฮะ จบอะเก็บข้าวเก็บของก่อน โอ้ โดนยิงนะเอาไว้ เอาไว้เฝ้าบ้านได้อะแต่ถ้าจะกลับมาต้อง ต้องคิดดีๆ เพราะว่ามันจะยิงไม่เลือกหน้า อ่า แล้วผมมีป้อมปืนอีกแบบหนึ่ง วางเหมือนเดิม อัพ อืม เมื่อกี้มึงยิงกูใช่ไหมอ๋อ เตาเผาผมมีถ่านอยู่พอดี กี้มึงอยู่มึงยิงกูใช่ไหม โยนเข้าเตาเผาอะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงป้อมปืนนะทุเรศมากนะรอแป๊บหนึ่ง ป้อมดำอะ ป้อมดำนี่โหดกว่าป้อมขาวอีกเพราะว่ามัน
Identify yourself or I will.
เล็งตูได้แต่ยิงตูไม่ได้อ้า เย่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 กระโดดทีบ
Touche, young lady, touche.
ตูเช แปลว่าอะไรวะ ช่างหัวมันนะ ต่อไป คราฟอะไรต่อ <coughs> เดี๋ยวละ เดี๋ยวผมจะทำไว้ สักสามอัน มันคือ Weighted Storage Cube นะครับ ต้องแยกมันออกมา Weighted Storage Cube ก็เป็นของในเป็นกล่องธรรมดาใน Portal นะ เป็นกล่องหน้าตาธรรมดา นะ นี่ เป็นกล่องธรรมดานะ เมื่อเราจะให้ดอกกุหลาบมัน มันจะกลายเป็นสีชมพู มีชื่อว่า Weighted Companion Cube นะครับ คงรู้จักกันดี Weighted Companion Cube คืออะไร เดี๋ยวปิดประตูก่อน สำหรับใน Portal ละมันร้องเพลงได้นะไอ้ ก้อนนี้ แต่ว่าใน Minecraft ไม่มีอะไร เราจึงเผามันทิ้งเลย ระหว่างเผามันทิ้งเราก็ทำอีกสักสองสามก้อนนะ ถือกุหลาบ ยื่นให้มัน มันจะกลายเป็นสีชมพู อ่า อ่ะ เผาทิ้งแล้วมันจะกลายเป็นซีดี ซีดีอะไร ลองเข้าไปดูกัน
This was a triumph.
I get it not here, you success. It's hard to overstate my satisfaction. เป็นซีดีเพลงอะ สำหรับคนที่เล่น Portal ก็รู้จักแล้วว่ามันคือเพลงอะไร ใครไม่เคยเล่นมันคือ Still Alive Still Alive นะครับ เป็นเพลง เป็น โอ เอส ที ของ เกม Portal อ่า ได้อีกแผ่นหนึ่งละ Portal หนึ่งด้วยนะ โอ เอส ที ของ Portal อีกแผ่นหนึ่งก็เหมือนกันนะ ทีนี้เอาสองแผ่นมาคราฟร่วมกัน ได้อีกแผ่นหนึ่งอะ หย่อนเข้าจุกบ็อก แปวแววแววแปวแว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 ว ไอ้นี่วีฮาเกต
Well, here we are again.
อีทมาอย่าร้องดี
It's always such a pleasure.
กว่าทุเรศ
Remember when?
วันอยู่ก่อนนะเป็นเพลงประจำของ Portal เหมือนกันอีกเพลงหนึ่ง ทีนี้เราเผาแผ่น Portal หนึ่งนะรอสักแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอเราก็วันอยู่ก่อนกันต่อ แปวแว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 ว
Well, here we are again. It's always such a pleasure.
น่าจะเสร็จละ ใครอยากฟังก็ ไปหาใน YouTube กันเอากันแล้วกันนะฮะ โอเค ผมได้แผ่นอีกแผ่นหนึ่งละ เผาทิ้ง ได้แผ่นเพลงอีกแผ่นหนึ่ง หย่อนลงไป เป็นเพลง Still Alive นั่นแหละครับ แต่อีกเวอร์ชันหนึ่ง เสียงค่อนข้างแปดมาก โอเคแล้ว แล้วทีนี้เราก็เอาไอ ซีดีที่ถูกเผาทิ้งเสร็จแล้วนะ ไปคราฟอย่างนี้เราจะได้วิทยุ เอาไว้ฟังกันเล่นๆนะ แต่วิทยุบ้าอะไรครับ มีเพลงอยู่เพลงเดียว เก็บ ทิ้งดีกว่า โอเค แล้วมันมีไอเทมอะไรอีกวะ อ๋อ นึกออกละ ส่วนไอเทมที่เหลือก็คงไม่มีอะไรนะ แล้วข้างบ้านก็เริ่มดราม่าแล้วกันแล้วด้วยฮะ โอ้โห เสียง เพราะฉะนั้นผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะไปตามเสพดราม่าข้างบ้านนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ